10 สิงหาคม 2565 เช็คด่วนโอนเงินเข้าวันไหน กลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้น รับเงินคืนเข้าบัญชี ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ สำนักงานประกันสังคมแจ้งไทม์ไลน์ในการคืนเงินสมทบสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 มีช่วงไหนบ้างที่โอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากแฟนเพจ Facebook สำนักงานประกันสังคม กระทรวงแรงงาน แจ้งความคืบหน้าและรายละเอียดในการคืนเงินสมทบประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่ชำระเงินสมทบเต็มจำนวน งวดเดือนสิงหาคม 2564 ถึงมกราคม 2565 และงวดเดือนกุมภาพันธ์ ถึงกรกฎาคม 2565 รับเงินคืนในส่วนที่ชำระเกิน ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ท่านผูกไว้กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน สำหรับไทม์ไลน์กำหนดวันโอนเงินมีดังนี้ ผูกบัญชีพร้อมเพย์ก่อน 1 สิงหาคม 2565 จะได้เงินคืนในวันที่ 8 ถึง 11 สิงหาคม 2565 และสำหรับท่านที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ก่อน 8 กันยายน จะได้รับเงินคืนระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 กันยายน 2565 หากไม่มีบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชน สามารถดำเนินการได้ดังนี้ ดาวน์โหลดแบบฟอร์ม สปส. 1-40/7 ได้ที่เว็บไซต์ www.sso.go.th หรือขอรับได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศ จัดส่งเอกสารการขอรับเงินคืนสมทบได้ทางไปรษณีย์ ยื่นเอกสารขอรับเงินสมทบได้ที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศ และสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 สามารถยื่นคำขอรับเงินสมทบที่นำส่งไว้เกินจำนวนได้ที่สำนักงานประกันสังคม กรุงเทพมหานคร พื้นที่จังหวัดสาขาทั่วประเทศ ยกเว้นสำนักงานใหญ่ หรือยื่นทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับ เพื่ออำนวยความสะดวกผู้ประกันตนไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง ภายในระยะเวลา 1 ปี นับตั้งแต่วันที่ทราบว่ามีสิทธิ์รับเงิน เอกสารที่ใช้ประกอบการยื่นคำขอรับเงินสมทบ แบบคำขอรับเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่นำส่งไว้เกินจำนวนที่ต้องชำระคืน กรณีลดอัตราเงินสมทบ บัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริง หรือบัตรอื่นที่ทางราชการออกให้ หนังสือมอบอำนาจกรณีมอบอำนาจให้บุคคลอื่นรับเงินแทน พร้อมบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง ของผู้มอบอำนาจและผู้รับมอบอำนาจ สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์หน้าแรก ที่มีชื่อและเลขที่บัญชีของผู้ประกันตน พร้อมรับรองสำเนาถูกต้อง ผู้ประกันตนสามารถคำนวณยอดเงินของท่านที่นำส่งไว้ได้ดังนี้ งวดเดือนสิงหาคมถึงเดือนมกราคม ทางเลือกที่ 1 ปกตินำส่งเดือนละ 70 บาท ลดเหลือ 42 บาท ยอดเงินคืน 28 บาท ทางเลือกที่ 2 ปกตินำส่งเดือนละ 100 บาท ลดเหลือ 60 บาท ยอดเงินคืน 40 บาท ทางเลือกที่ 3 ปกตินำส่งเดือนละ 300 บาท ลดเหลือ 180 บาท ยอดเงินคืน 120 บาท และสำหรับงวดเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกรกฎาคม ทางเลือกที่ 1 นำส่ง 70 บาท ลดเหลือ 42 บาท ยอดเงินคืน 28 บาท ทางเลือกที่ 2 นำส่ง 100 บาท ลดเหลือ 60 บาท ยอดเงินคืน 40 บาท ทางเลือกที่ 3 นำส่ง 300 บาท ลดเหลือ 180 บาท ยอดเงินคืน 120 บาท และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ